ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับมีเวลาว่างจะปิดหนีกันไปไหนนะครับชมกันเป็นเพื่อนกันก่อนเดี๋ยวผมอยู่คนเดียวเหงานะครับผมอยู่ริมถนนเลยนะอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภอดอนไม่ใช่ดอนติดดอนเจดีไปบ่อยช่วงนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะพามาชมที่อีกหนึ่งแปลงนี่มีมอเตอร์ไซค์แว้นด้วยไปรษณีย์แว้น แปลงที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่แหละเอาง่ายๆตรงๆง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนเลยนะครับติดถนนเลยหน้ากว้างติดถนนเนี่ยก็ตีไว้เกือบเกือบร้อยเมตรเหมือนกันนะนะสี่ไร่ครึ่งเดี๋ยวชี้ให้ดูอย่างละเอียดสี่ไร่ครึ่งเนี่ย หันจากในที่เราออกถนนทิศตะวันออกนะครับอยู่ในที่หันหน้ามาถนนทิศตะวันออกนะครับ ลึกลงไปก็ประมาณสักหกสิบกว่าเมตรนะประมาณก่อนนะนะคร่าวๆนะครับ แปลงเนี้ยไอ้สี่ไร่ครึ่งกว่าๆเนี่ยขายยกแปลงอยู่นะครับทั้งหมดเลยนะฮะ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านนะครับเมื่อก่อน หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของก็อยากให้รีบขายนะเพื่อจะได้ภาวะเศรษฐกิจนะเนาะพูดกันง่ายๆก็ลดราคาลงมานะครับ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านไม่ลดแล้วนะครับเขาออกค่าโอนให้ด้วย เหมาะซื้อเก็บนะครับไฟฟ้ามีเต็มๆประปานี่ มองไกลๆก่อนนะประปามาอยู่ไกลๆนะครับอยู่ไกลๆ ตรงนู้นมีวัดด้วยเนี่ยตรงเลยไปนู่นนะครับมีวัดเขาเรียกว่าวัด อะไรนะทุ่งตลิ่งชันหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับเลยเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แปลงนี้ผมมองว่ามันโอเคหลายๆอย่างข้อเสียอยู่สองข้อคือประปาไม่ผ่านกับสอง มันต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสองเมตรได้นะครับ ถนนนี่ทำใหม่ได้ไม่นานนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเร็วเรื่องเข้าเรื่องเข้าราวเลย ตรงไปเนี่ยกรุงเทพประมาณร้อยเจ็ด ร้อยแปดกิโลนะครับไปที่อำเภออู่ทองประมาณสักไม่ถึงสิบกิโลนะครับเนี่ยนะสำหรับแปลงนี้นะครับ เห็นหลักนี้ไหม ที่มี อะไรขวดเนี่ย แต่มันไม่เป๊ะหรอกนะนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่แถบๆนี้นะเนี่ยนะประมาณนี้นะฮะแล้วตรงไปเลยอีกประมาณสักหกสิบ เมตรผมลงไปไม่ได้เพราะเขาปล่อยน้ำเข้านามันจะเปียกครับเนี่ย ตรงไปเนี่ยเห็นสันคันนาเนี่ยนะประมาณหกสิบเมตรไม่ได้ปักธงไว้ด้วยหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยประมาณนี้นะหกสิบกว่าๆแล้วกัน แล้วก็เนี่ยตามถนนไปเลยเกือบร้อยเมตรนะครับ เอ่อท่านเห็นพุ่มไม้นี่ไหม ผมห่างจากพุ่มไม้เนี่ยประมาณ เกือบยี่สิบเมตร เดี๋ยวผมเดินไปตรงนู้นผมจะชี้พุ่มไม้เนี่ยก็ให้รู้กันละกันบ่มอีกสักยี่สิบเมตรง่ายๆสั้นๆนะครับตรงไปเป็นวัดนั่นแหละฮะ อ่ะไป เดี๋ยวข้ามถนนแล้วเดี๋ยวพาชมนะครับข้างๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นร่องน้ำด้วยนะเขาปล่อยน้ำมาแล้วเห็นไหมน้ำพืบภาพชุมชนมันอยู่ด้านในนะมันอยู่ด้านในมันเข้าไปตรงนู้นนะครับอันนั้นคือชุมชนนะนะ เนี่ยนะผมบอกแล้วนะมาถึงมุมมุมที่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับผมขอเดินฝั่งนี้ มัน มันมีร่มต้นไม้เยอะยี ต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้แบบร่มรื่นอ่ะผมชอบนะริมถนนแล้วมีต้นไม้เยอะๆอันนี้ยูคาใช่ป่ะ อันนี้อะไรไม่ใช่ตะโกหรอกเรียกไม่ถูก นะครับพูดมั่วเดี๋ยวไขหน้าไอ้ดอกเหลืองๆนี่กฐินนรงค์ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตนิดนึงถ้าจำผิดตอนเด็กๆนี้เราในโรงเรียนปลูกกันเพียบเลย แล้วผมก็เอาดอกมันนะไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยมันเลาะเอามาลูดเล่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะใช่กฐินนรงค์ไหมครับถ้าใช่ตอบด้วยนะกันไม่รู้จริงๆลืมด้วยอะครับ แปลงนี้ใครชอบกดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะใครชอบนะครับ ไฟฟ้ามีบอกแล้วแต่ประปาไกลหน่อยนะครับ เหมาะซื้อเก็บไว้ก่อนเพราะมันหน้ามันกว้างนะครับมันจะมองยากเพราะว่ามันเป็นผืนใหญ่เลยอะนะโอ้ของคนอื่นด้วยอะแต่ของเราแค่ผืนเดียว อ่ะไปไปดูมุมเขตกันนะครับ เดินกันไปเรื่อยๆเป็นแค่ทางเลือกนะแต่ผมบอกแล้วจุดเสียคือมันต่ำกว่าถนนประมาณสองเมตรถ้าถมอะนะไร่หนึ่งก็ประมาณสักแสนกว่าบาทนะครับต่อเมตรนะต่อไร่นะ ก็ยอมรับอ่ะมันมันต่ำกว่าถนนนะครับก็เหมาะซื้อเก็บนั่นแหละนะครับ ติดถนนที่สวยๆบางทีมันก็หายากเหมือนกันช่วงนี้ เนี่ย ผมไม่รู้จะให้มองอะไรก็มองเป็นทุ่งนาเขียวๆเนี่ยแหละครับบางคนอาจจะบอกเอ้ยคุณบอยทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่ชี้มันชัดมันชี้ยาก มันเขียวไปหมดครับ นี่มาถึงตรงนี้ ถึงพุ่มนี้นี่ในต้นต้นไม้พุ่มๆนี่หลักเขตมาอยู่ตรงแนวนั้นนะครับ มันไม่ถึงร้อยดีหรอกครับแต่ผมพูดเกือบเกือบร้อยครับไม่ถึงหรอกครับ บางทีอย่าไปยึดคำพูดผมเป๊ะต้องมารังวันอะไรกันก่อนนะนะฮะ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับนัดหมายชมล่วงหน้าได้นะครับ เนี่ย ไอ ดี ไลน์ผมก็ S I B O Y เลขแปด เห็นในขาวๆนั่นไหม ถุงขาวนั่นแหละคือหลักเขต เนี่ย ถึงไหมล่ะมันเกือบๆอ่ะนู่นอ่ะพุ่มไม้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ข้ามถนนอีกแล้วอ้าว จากนี้ไปถึงนู่นก็ประมาณสักหกสิบเมตรแล้วอ่ะเกือบแปดสิบเก้าสิบเมตรอ่ะนะแปลงนี้นะหน้ากว้างอ่ะนะฮะ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันเขาเป็นเขตห้ามแซงตรงถนนนะนะเพราะว่ามันต้องโค้งข้างหน้านะครับ อ่ะไปเดี๋ยวลงไปเดินดูนิดนึง บรรยากาศเห็นหุบเขาไหมล่ะหุบเขามันมีเรื่อยๆครับ มีหุบเขาตลอด เนี่ยเป็นหุบเขาแต่มองไม่ค่อยชัดแล้วครับ วันนี้อากาศมันแปลกๆร้อนๆหนาวๆฝนๆอะไรมันมั่วไปหมดนะครับวันนี้ ลงจากถนนมาเนี่ยนะ ประมาณน้ำไม่ท่วมนะน้ำไม่ท่วมคือมันท่วมข้างในอยู่แล้วล่ะแต่มันไม่ได้ท่วมขึ้นไปบนถนนจากที่ คาบน้ำที่เสาไฟเนี่ย มันประมาณขึ้นไปประมาณสักห้าสิบเซนได้ไอ้ดำๆคนเสาไฟเห็นไหมล่ะนั่นแหละมันท่วมแค่นั้นแหละมันไม่ได้ท่วมขึ้นไปยอดถนนหรอกเตรียมเงินไว้ถมที่ได้เลยสองเมตรอะเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ตรงไปนู่นเลยมองยากก็ตีไว้เกือบร้อยเมตรแล้วกันนะครับลงมาจากนี้ประมาณสักสิบเมตรจากถนนลงมาเขตเราประมาณเกือบเกือบสิบเมตรนะเกือบเกือบก่อนนะครับ แล้วก็ลึกลงไปห้าสิบหกสิบเมตรนู่นแหละอย่างที่ผมพูดนะนะเนี่ยง่ายๆคือผืนเรานะครับไม่ต้องกลัวยังไงรังวัดก่อนแน่นอนปักหลักปักเขตแน่นอนนะครับ แปลงนี้ใครชอบใครสนใจนะครับก็ จองได้นะ สองหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวจองเสร็จวันที่ไปเจอที่สำนักงานที่ดินคืนเงินก่อนทั้งหมด สองหมื่น แล้วก็ค่อยทำเรื่องโอนนะครับการันตีด้วยว่าถ้าไม่เป็นชื่อท่านในหลังโฉนดไม่ต้องจ่ายเลยแม้แต่หนึ่งบาทนะครับการันตีอย่างนั้นนะนะ คุดแดงครับบอกไปแล้ว ทิศนี้ ตะวันออกครับบอกไปแล้ว อ่ะลองดูเผื่อเป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือกเฉยๆนะครับเป็นทางเลือกให้แก่ท่านเป็นประโยชน์แก่ท่าน แปลงนี้ไม่ดีก็ดูแปลงอื่นต่อไม่ยากครับไม่ยากเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเห็นว่ามันติดถนนหน้ายาวๆดีแล้วราคามันไม่แรงมากนะครับแปดเอ่อสี่ไร่ สองงาน เท่าไหร่ละห้าสิบกว่าตารางวามั้ง หนึ่งจุดหกเก้า จาก หนึ่งจุดแปดเก้า เขาลงมา สองแสน นะครับผมก็ว่ามันยังโอเคอยู่นะครับ อ่ะโอเคสมเหตุสมผลนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเขาฝากแปลงนี้ไว้ด้วยที่อู่ทองสุพรรณบุรีก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินทองมากมายมหาศาลเลยนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยแล้วกันนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้ว ขอบคุณมากแต่ก่อนไปเดี๋ยวขอชี้ก่อนหมู่บ้านใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับ บ้านคนเพียบเลยนะครับออกไปจากนี่ออกไปเส้นหลักไม่ไกลมากนะครับไม่ไกลมากนะครับ ตรงออกไปเลี้ยวขวาไปทางอู่ทองนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอเมืองสุพรรณนะครับจากนี้ไปถึง ถึงวัดท่านเห็นวัดอีกวัดหนึ่งไหม ไอ้นั่นก็เข้าเส้นจะเข้าสามสองหนึ่งมาลัยแมนอยู่แล้วอะไม่ไกลมากหรอกครับ อ่ะดีมีเสียมีลองวิเคราะห์ดูแล้วกันครับอย่าให้ใครมาเอาเงินกระเป๋าในกระเป๋าของท่านไปง่ายๆโปรดใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับขอบคุณมากโชคดีมีความสุขครับจากผมบอยเศรษฐีนคราชสวัสดีครับ